มีอะไรมากๆก็มีแต่อวยพรอันไหนดีก็ทำเอา ก็จะเป็นคนที่คอย support คือจริงๆแล้วเราก็สู้กันมาตั้งแต่สมัยเช่าอพาร์ตเมนต์เอ้ยเช่าโรงแรม มาเช่าโรงแรมฮอปอินอยู่ขอนแก่นไม่มีบ้านไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผมก็มาด้วยตัวเปล่าๆก็จนมาแบบมาเช่าตึกอยู่ขอนแก่นเนาะแล้วก็ทำทุกอย่างจนมามีพื้นที่ดินของตัวเองอยู่ในเมืองขอนแก่นกำลังจะสร้างบ้านสร้างออฟฟิศแล้วก็มาทำธุรกิจหลายอย่างมาก1 ปีงงมากมาอยู่ในพื้นที่ขอนแก่นต้องขอบคุณแผ่นดินขอนแก่นมากที่ทำให้พวกเราแบบได้เติบโตเป็นบ้านที่เรียกว่าบ้านโตเกียวมิวสิกจริงๆแล้วก็จนแตกแขนงมาเป็นหลากหลายธุรกิจที่อยู่ตรงขอนแก่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดในวันนี้น้องก็จะเติบโตมากกว่าเดิมนั่นแหละแต่เขาก็ยังดูแลทั้งโตเกียวทั้งฟินคลับอยู่เสมอเรื่องการเงินก็คงไว้ใจคนอื่นไม่ได้หรอกจากเขาแล้วก็น้องน้ำตาลมีอยู่2 คนนอกนั้นก็ใช่ไหมล่ะพื้นเบิงเงินเบิงข้ามกับว่าซ้ำน้องเจ้าของเบิงเงินดอกเนาะเอาจะว่าแต่ก็ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จเราก็จะคงอยู่เคียงข้างกันเสมอก็ขอบคุณมากอวยพรให้ขอให้ปีนี้ประสบแต่ความสำเร็จ ทุกๆอย่างอะไรที่อยากได้ก็ทำไปเลย ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าได้ก็ดีใจด้วยถ้าไม่ได้ก็พร้อม support เสมอเพราะว่าที่นี่ก็คือครอบครัวเดียวกันนะครับผมซึ่งบางคนวันนี้โกกิอาจจะมองกลับไปว่ามองกลับไปตอนนี้คนมันเยอะมากกว่าเดิม วันนี้โกกิเติบโตขึ้นมากพี่ชายก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมยังอยู่ พื้นฐานของว่าโตเกียวมิวสิกที่ออกมาเป็นแดนเซอร์เต็มไปหมดแต่วันนี้โกกิอาจจะไม่ได้เห็นใน part ของโตเกียวเพราะว่าเขาก็ไปดูแลทั้งฟินคลับทั้งฟินแลนด์คาเฟ่หลายๆสาขาแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับผมซึ่ง แดนเซอร์ใหม่ก็ยังไม่คุ้นเคยวันนี้ก็จะได้รู้จักน้องโกกิก็คือคนที่โอนเงินให้คุณทุกวันนั่นแหละฮะ นะฮะแล้วก็น้องน้ำตาลอีกคนนึงน้องก็อยู่เคียงข้างกันมาเสมอมีกัน2 คน3พี่น้องออกมากันมีแต่ตัวและหัวใจจนตอนนี้มีครอบครัวที่ใหญ่เป็นเครือมากเป็นฟินคลับที่มีเป็นร้อยๆ200ชีวิตเป็นโตเกียวที่ก็เกือบ200ชีวิตเหมือนกันซึ่งวันนี้ก็ทั้งนักอาจารย์ดนตรีหลายคนที่ดูอยู่แล้วแฟนคลับด้วยวันนี้นะครับผมที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามาจักมวลมวลกับซื้อเขามาวันนี้ก็อยากขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนกับเป็นหนึ่งในเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน FC ก็อยากให้กำลังใจบางคนซื้อบัตรเข้ามาก็ไม่ดูว่าเบิงเสื้อซื้ออยากให้ไม่หยอดแต่คนเบิงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางขอนแก่นพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขอบคุณพี่ลูกแก้วด้วยที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วคุณแม่เฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ที่มาแบบเป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกๆคนคือพลังในการทำให้เราครอบครัวของปาลุนเนี่ยเติบโตในเมืองขอนแก่นแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของหลายๆคนนะครับผมซึ่งตอนเปิดวงที่ผ่านมาเนาะ ทำวงทำอะไรออกมาก็ เกินคาดที่ตัวเองคิดไว้อยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้น้องเราเองก็โอ๊ตเติบโตขึ้นเยอะมาก ล่าสุดทำอะไรอีกหลากหลายทำแป้งพับก็ฝากแป้งพับน้องด้วยแล้วก็มี มีคลินิกอีกเหรอโอ้เขาจะเปิดคลินิกความสวยงามอีกนะครับผมกับฝาก support น้องด้วยนะครับผมแล้วแป้งพับเนาะกำลังจะเปิดตัวมาเที่ยวไหร่นะ เร็วๆนี้อ๋อโอเคอ่ะแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อหักหลายๆครับ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องโกกินะครับ พี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆธุรกิจนะครับ แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความรักก็ขอให้สมหวังนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมดราม่ามิตรเฉลิมศรียังไม่จบนะครับ ขอให้มีความรักที่สมหวังนะลูกนะ สวยออร่าตลอดไปนะครับ
คุณโลกที่เหวี่ยงน้องโกกิให้เรามาได้เจอกันนะคะ ก็วันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้เป็นปีที่ 24 สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ธุรกิจนะคะ เติบโตไปถึงหลักพันล้านเลย แล้วก็พี่สาวคนนี้จะอยู่ข้างๆทุกการ support ของน้องค่ะ